บทที่ 4895 เมื่อซูรูโอลี่แทบรอไม่ไหวที่จะจัดให้แม่ของเธอไปเข้าห้องน้ำและเตรียมกินยาปรับรูปร่างซูชูดาวในห้องนั่งเล่นของห้องชุดมองไปที่เย่เชนและถามอย่างไม่แน่นอน คุณเย่ฉันขอได้ไหมถามอะไรหน่อย เย่เฉินพูดอย่างเฉยเมย คุณซูพูดมาเถอะไม่ต้องสุภาพ ซูโชเต้าไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร และพูดด้วยรอยยิ้มว่า ฉันต้องการสมัครกับคุณคุณให้วันแห่งอิสรภาพแก่ฉันในวันพรุ่งนี้ได้ไหม แม้ว่าจะเป็นเวลาครึ่งวันก็ตาม ซูชูเดารู้ดีว่าแม้ว่าเขาจะตามฮีอี้อิงซิ่วไปนิวยอร์กด้วยแต่เขากลับถูกเย่เชนกักบริเวณในบ้าน เย่เฉินฟังคำขอของเขาและถามเขาด้วยความสงสัย คุณซูต้องการทำอะไรในเวลาว่างหนึ่งวันคุณสามารถพูดคุยเรื่องนี้ก่อนและฟังมัน ถ้ามันสมเหตุสมผล เรื่องนี้ก็ไม่สามารถต่อรองได้ ซูโชเต้าดูเขินอายทันทีหลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่งเขาก็รวบรวมความกล้าและพูดว่า ฉันต้องการซื้อของขวัญให้แม่ของรัวหลี่ ถ้าเงื่อนไขเอื้ออำนวยฉันจะชวนเธอไปทานอาหารเย็น เมื่อเย่เฉินได้ยินเรื่องนี้เขาก็เริ่มสนใจในทันทีเขามองไปที่ซูโชเถาแล้วถามตรงประเด็นว่า ซูโชเถารีบอธิบายด้วยท่าทางหงุดหงิด อย่าเข้าใจฉันผิดคุณเย่ฉันไม่ได้คิดอะไรที่ไร้เหตุผลและแน่นอนว่าฉันไม่ต้องการใช้วิธีนี้เพื่อโน้มน้าวการลงโทษของคุณกับฉัน ฉันขอสิ่งนี้ทั้งหมดตามอารมณ์ส่วนตัวของฉัน พูดถึงเรื่องนี้เขาก็ถอนหายใจไม่ได้และพูดด้วยอารมณ์ว่าคุณเย่จริงๆแล้ว ในช่วงเวลานี้ที่จินหลิงฉันได้ไตร่ตรองถึงตัวเองอย่างจริงจัง ฉันล้มเหลวในชีวิตจริงๆฉันเลยเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อตัวฉันเองคู่ต่อสู้ที่ฉันไม่เคยเอาชนะได้ และฉันก็เลือกผู้หญิงที่ไม่มีวันมีอิทธิพล ฉันคิดว่าฉันยืนอยู่บนจุดสูงสุดของหลายครอบครัวในประเทศ แต่ฉันไม่ได้คาดหวังว่าลูกชายและลูกสาวทั้งสามของฉันจะเข้ามาซ้ำแล้วซ้ำเล่า วิกฤต อัญประกาศคู่ในเวลานี้ซูโชเตามองไปทางห้องน้ำด้วยความละอายและบ่นว่า นอกจากนี้ฉันยอมให้ผู้หญิงที่รักฉันเสียสละเพื่อฉันอย่างเงียบๆเป็นเวลาหลายปี และทุกครั้งที่ฉันคิดถึงมันฉันรู้สึกละอายใจ เมื่อเย่เฉินได้ยินเรื่องนี้เขาก็พยักหน้าเล็กน้อยและทัศนคติของเขาต่อสู้โชเต้าไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ในสายตาของเย่เฉินมีศัตรูอยู่สองประเภทประเภทหนึ่งที่ต้องตายเพราะอาชญากรรมที่ชั่วร้าย และอีกประเภทหนึ่งคือคนที่สามารถช่วยชีวิตได้ก่อนที่จะตาย หากตระกูลซูเป็นผู้บงการเบื้องหลังการตายของพ่อแม่จริงๆเย่เฉินจะปล่อยให้สมาชิกครอบครัวซูทุกคนที่เกี่ยวข้องถูกฝังพร้อมกับพ่อแม่ของพวกเขาอย่างแน่นอน โชคดีที่ตระกูลซูไม่ได้เข้าร่วมจริงๆ ดังนั้นจึงยังมีโอกาสได้รับการช่วยเหลือดังนั้นเย่เฉินจึงแสร้งทำเป็นถอนหายใจ คุณหญิงเขาจ่ายให้คุณมากมายจริงๆไม่ใช่แค่เธอเท่านั้น แต่แม้รูโอลี่ก็ยังจ่ายให้คุณและครอบครัวซูมากมาย และเธอก็ถูกทรยศโดยตระกูลซูหลายครั้ง ซูโชเตาพูดอย่างละอาย คุณพูดถูก ตระกูลซูก่อนหน้านี้ไม่แยแสเกินไป รวมทั้งฉันด้วย บทที่ 4896 หลังจากพูดซูโชเตาอดไม่ได้ที่จะพูดอย่างจริงใจ ดังนั้นฉันจึงคิดเรื่องนี้มาระยะหนึ่งแล้ว โดยหวังว่าจะมีโอกาสชดเชยให้แม่และลูกสาวของพวกเขา เย่เฉินถามอย่างสงสัย คุณจะชดเชยมันอย่างไร ซูชูดาวลังเลอีกครั้งแต่ยังคงพูดในสิ่งที่เขาคิดเขามองไปที่เย่เชนและพูดอย่างหนักแน่นว่า คุณเย่บอกความจริงกับคุณฉันต้องการซื้อแหวนในวันพรุ่งนี้แล้วจงราคาสูง จบร้านอาหารเชิญรูโอลี่แม่ของฉันไปทานอาหารเย็นกับเธอ แล้วเสนอให้เธอทานอาหารเย็น ข้อเสนอ เย่เฉินขมวดคิ้วเล็กน้อยมองไปที่ซูโชเตาและพูดอย่างจริงจังว่าคุณเป็นลูกชายคนโตของตระกูลซูแม้ว่าคุณหญิงเขาจะให้กำเนิดรูโอลี่เพื่อคุณแต่สถานะของเธอแตกต่างจากของคุณไม่ใช่เพื่อ พูดถึงเธอยังเป็นคนพิการอยู่แน่นอนฉันไม่ได้ตั้งใจจะเลือกปฏิบัติต่อผู้พิการแต่อย่างใด แค่อยากถามว่าคุณได้พิจารณาถึงช่องว่างระหว่างคุณสองคนอย่างรอบคอบแล้วหรือยัง ซูโชเต้าเห็นเย่เฉินขมวดคิ้วและพูดคำที่น่าสงสัยบางอย่าง โดยคิดว่าเย่เฉินกำลังตั้งคำถามกับตัวเอง ดังนั้นเขาจึงพูดโดยไม่ลังเล คุณเย่คุณไม่ต้องสงสัยในแรงจูงใจของฉันแล้ว ฉันต้องการคุยกับรัวจริงๆหลี่แม่เดินจับมือกันตลอดชีวิตฉันรู้ว่าเธอมีฉันอยู่ในใจเสมอ และฉันหวังว่าในหัวใจของตัวเองในช่วงเวลานี้ และคุณสามารถมั่นใจได้ว่าฉันต้องการแต่งงานกับเธอ ไม่ใช่เพื่อเธอเรียกว่าอิสรภาพ ถ้าเธอตกลงแต่งงานกับฉัน ฉันจะยังคงถูกกักบริเวณในจินลิ่งต่อไปในอนาคตคุณจะต้องให้อิสระกับฉันเพียงวันเดียว หลังจากวันแห่งอิสรภาพนี้ฉันจะยังคงปฏิบัติตามข้อตกลงก่อนหน้านี้ทั้งหมดของคุณ หลังจากพูดแล้วซูโชเตาก็พูดอย่างจริงจังว่าส่วนช่องว่างที่คุณเพิ่งพูดถึงไม่มีอยู่ในสายตาของฉันแล้วฉันไม่ใช่นายน้อยคนโตของตระกูลซูหรือทายาทของตระกูลซูและเธอแขนนั้นหลงทางเพื่อช่วยชีวิตฉัน และฉันเป็นหนี้เธอดังนั้นหากมีช่องว่างจริงๆมันก็เป็นช่องว่างระหว่างเธอกับฉันด้วยและตัวฉันและเธอที่อยู่ข้างหลัง 108,000 ไมล์ เมื่อเห็นความจริงใจของซูชูดาวเย่เฉินก็รู้ว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นมาจากก้นบึ้งของหัวใจของเขาและทันใดนั้นก็รู้สึกอารมณ์เล็กน้อยในหัวใจของเขา มีความเป็นจริงจากมุมมองหนึ่งเย่เฉินก็มีความเห็นอกเห็นใจต่อซูโชเถาหากไม่เป็นเช่นนั้นเขารักตู้ไห่ชิงมาหลายปีแล้วแต่น่าอายจริงๆที่เขาไม่สามารถแลกเปลี่ยนความจริงใจของตู้ไห่ชิงได้ นอกจากนี้ชายชราซูเฉิงเฟิงเป็นคนที่แข็งแกร่งและวิธีการของเขานั้นเลวร้ายซูชูดาวถูกปราบปรามเสมอในช่วงเวลาวิกฤตเขาถูกชายชราขับรถไปออสเตรเลียแม้แต่ลูกสาวของเขาเองก็ยังถูกชายชราหักหลังโค้ง ถ้าเขาสามารถมาร่วมกับเฮ่อยิงซิ่วและใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างเรียบง่ายเขาก็เต็มใจที่จะยุติการลงโทษและส่งพรของเขาเอง อย่างไรก็ตามมาเว่นเย่อดไม่ได้ที่จะเตือนเขาว่า คุณซูคนที่ประสบความสำเร็จทุกคนจะไตร่ตรองและวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองเมื่อเขามีปัญหาเมื่อซูยูอันจางประสบปัญหาเขาก็ปรุงโจ๊กจากของเหลือซึ่งถือเป็นหยกมุกและซุปหยกขาวแต่ปัญหาคือ บางคนสามารถคิดไตร่ตรองได้จริงแม้จะสำเร็จในอนาคตก็จำบทเรียนได้แต่เงาสะท้อนของบางคนจะคงอยู่แต่ในรางน้ำถ้ากำจัดรางออก สิ่งเหล่านั้นความคิดถึงจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังโดยธรรมชาติ หากคุณได้รับอิสรภาพและควบคุมความมั่งคั่งหลายแสนล้านได้ในอนาคต คุณจะยังคงยึดติดกับการตัดสินใจในปัจจุบันของคุณหรือไม่ ซูโชเต้าเยาะเย้ยและกล่าวว่า ทรัพย์สมบัตินับพันล้านใดที่เพียงหายวับไป ตระกูลซูเคยมีคฤหาสน์อยู่ทั่วโลก และข้าพเจ้าเคยอาศัยอยู่ในคฤหาสน์และแม้แต่ปราสาทที่ยอดเยี่ยมทั้งหมดแต่ความจริงแล้ว ไม่มีเช่นนี้เวลาปลอดภัยที่จะอยู่ในจินลิ่ง ในช่วงเวลานี้ที่จินหลิงฉันไม่ต้องใช้สมองในการแสดงออกอีกต่อไป ไม่ต้องกังวลกับความคิดเห็นของพ่อที่มีต่อฉันอีกต่อไป ไม่ต้องกังวลเรื่องการวางอุบายระหว่างพี่น้องอีกต่อไป คุณต่อสู้กับฉันและฉันก็ไม่อยู่แล้ว ต้องกังวลว่ารู้อะไรผิดและรู้อยู่แก่ใจ แม่ปลาจะคิดถึงชายอื่นลับหลังฉันอีกหรือเปล่านอกจากนี้ยังมีแม่ของรูโอลี่ที่พิถีพิถันและเอาใจใส่ทุกวัน ชีวิตมันง่ายแค่ไหนไม่รู้ใช้วลีที่คนหนุ่มสาวมักจะพูดในวันนี้ นี่คือความสุขของการนอนราบ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ซูชูเดามองไปที่เย่เชนและพูดอย่างเคร่งขรึมว่า คุณเย่ฉันรู้ว่าคุณกังวลเรื่องอะไรสิ่งที่คุณกังวลไม่ใช่แน่นอนว่าฉันจะเสียใจในอนาคตแต่ฉันจะเสียใจ ในอนาคตและไม่ว่าฉันจะปล่อยให้รูโออีกครั้งหรือไม่แม่ของลี่เสียใจและทำให้รูโอลี่ผิดหวังกับฉันฉันซูชูเดาให้คำมั่นในบุคลิกภาพของฉันกับคุณในวันนี้ จากนี้ไปจนกว่าฉันจะตายฉันจะไม่ทำให้พวกเขาผิดหวังฉันขอให้นายเย่ช่วยด้วย